สวัสดีค่
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ะป้าแจ๋วน้องนาริตานะคะ
ครับ
ลุงเขียนสวัสดีหรอวะ
สวัสดีครับ
<laughs> นี่ค่ะอันป้าป้าป้าของลุงเขียนเนาะค่ะ ป้านกเพิ่นมีช่อง YouTube ของเพิ่นเนาะค่ะ ช่องนกนาพาแซบค่ะ
สวัสดีค่ะ
ฝาก ค่ะ อันเป็นเอื้อยแท้ๆของของอันลุงเขียนเลยค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ช่องนกนาพาแซบด้วยนะคะ
นี่ใหญ่ผู้เดียวนี่นะครับ
ฝากเด้อค่ะส่องหน่อยๆนกหน้านี่ล่ะค่ะ
เออ เอออ่า ฝาก เออ
คอยซอยติดตามซอยเป็นกำลังใจให้นกหน้านี่เด้อค่ะ
ค่ะช่วยๆกันไปค่ะ
นกหน้าก็สิสู้ๆค่ะ <laughs> เป็นเอื้อยน้องเคนนี่ล่ะค่ะลุงเคนเฮานี่ล่ะค่ะ
ครับฝากกดติดตามให้พี่สาวน้ำเด้อแฟนคลับของป้าแจ๋ว
<laughs> ไดมอนด์ฝากในโลกฝากหน่อยค่ะฝากช่อง
ฝากด้วยนะคะ
ฝากช่องด้วยนะครับ
อ่าแม่นกนาหน่อยนะคะค่ะ
ช่วยด้วยนะครับแม่ด้วยนะ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ป้าเฮ็ดช่องเกี่ยวกับหยังจ้าเนี่ย
เกี่ยวกับอาหารเกี่ยวกับการศึกษาเกี่ยวกับอันทั่วๆไปนี่แหละค่ะชีวิตประจำวันนี่แหละค่ะ
ชีวิตประจำวันเนาะ
นกนาก็สิพยายามเฮ็ดให้มันดีค่ะอยากแต่หยังก็เม่นมาเด้อค่ะพี่น้องส่วนนี้ก็กินไปก่อนค่ะเฮ็ดคลิปกิน
ไปไสกับบ่ได้เนาะ
<laughs> ค่ะโควิดไปไสก็บ่ได้ค่ะ
อันพอดีอันลุงเคียนเพิ่นมาขายโรงสีค่ะ อยู่อันอุบล
เพิ่นแว่มาหาค่ะ
ก็เลยได้แวะมาหาหลานหาป้าซื้ออันนี้ค่ะซื้อ เค เอฟ ซี มาฝากหลาน
เอาวินเนอร์มากินเค
เห็นไหมอ่ะกิน
เอฟ ซีลูกอ่ะขอบคุณครับหรือยังลูก
เค เอฟซี เร็ว กินโชว์แฟนคลับหน่อยเร็ว
ขอบคุณครับหลายเทื่อแล้ว
กินโชว์แฟนคลับหน่อยเร็ว
โทษเลยลูก
หลานชายค่ะ
เอามาม่อนมากินมาลูกมา
หลานชายอัน
เอาจานไหมเอาจานไหม
น้องวินเนอร์กับน้องไดมอนด์ค่ะ
เดี๋ยวแม่ไปเอาจานกับอันซอสมาให้เด้อลูกเด้อ
จ้า
เอาวินเนอร์ไดมอนด์เข้ามากินเลยลูก
มันมีลูกไส้สามคนครับใหญ่เลย
ถอดแมสออกเลย
คุณนึงทายกล่องอยู่
เอออีกคนนึงใต้กล้องอยู่
มอนถอดแมสออกเลย
เพิ่นใหญ่เป็นเบ้าแล้วเพิ่นบ่ค่อยอยากออกกล้อง
ถอดเลยลูกกินเลยถอดแล้วก็กินเลย
กินไหม
ถอดแมสเลยมอน
เออถอดกินเลยถอดกินเลยแล้วไม่เป็นไรหรอก
ดันก่อน
เราอยู่บ้านไม่ได้ไปเที่ยวไหน
กะยากน้ำอันต้น ยากน้ำโควิดเนาะค่ะบ่ได้ไปเที่ยวซ้ายอันนี้ก็บ่ได้มาหาร้านประมาณจักเดือนละเฮือบ่เป็นห้าหกเดือนแล้วบ่
โดนเติบแล้วแต่นั่นนี่ตายเกิด
ตั้ง ตั้งแต่นาริตาเกิดค่ะกับกับกับบ่ได้มาโดนล่ะหกเดือนอีหลีนี่ล่ะบ่ได้มา
เนี่ย
ยากคัก
มากผู้ใดที่เลี้ยงที่แล้วล่ะ
มาก็ยากแต่นี่ร้านยังให้นำอยู่เด้นาริตาให้งางาน้ำลุงมื้อเช้านี่
บางคนมันก็ฟังส่องบ่ออกค่ะพี่น้องส่องมันหน่อยค่ะ อันส่องนกหน้าผ้าแสบเด้อค่ะพี่น้อง <laughs> ส่องมันหน่อยหลายคนก็หาบ่พอค่ะ
จังน้อยคนก็ติดตามหลายดอก
อะลูกละ คอยสู่ไปนี่แหละค่ะพี่น้องให้กำลังใจนกหน้านี่เด้อค่ะเอาลูกละลูกก็จนผมยาวเบิดค่ะบ่ได้ไปใส่โควิดเปิดเทอมหมดแล้วค่ะจึงจะได้ไปตัด
แม่น เบิ่งค่ะนี่นี่เบิ่งอันไดมอนด์นี่อันคืออันลูกเขียนเขาว่า
ตัดเลย
เบิ่งผมเบิ่งผมก็ลูกเขียนด้วยกันเอาบ่ล่ะ
กินเลยลูกนี่เอากินเลย
คือกันก็ลูกเขียนเลย
เออไอเคนเอามาให้ลูกโอ้ป้าแจ๋วเอามาให้นี่ขอบคุณครับกินเลยลูก
บ่ได้ไปอันเส้นทันเลยเนาะ
เอาจับลูกกินสิกินสิได้ก็กินเลยลูก
ค่าโควิดแตะเกามาจะพาอันร้านนี่ไปกินอัน
ไปกินคนเลย
ไปกินชาบูค่ะ ไปเที่ยวไปหาเด่นของเด่นอยู่เส้นทัน
จ้า อร่อยไหมลูกเนี่ย
บ้านในช่วงนี้ก็บ่ได้ไปไส
เอาลูกกินมาอ่ะกินที่ละลูก
บ่ได้ไปเลยช่วงนี้
อันนี้ก็กินเลยขอบคุณครับ
มาหอดกับมาลาบักนาวเก็บบักนาวไปกิน
ไปเก็บบ่หลายๆนะคะบักนาวมาเอาเด้อค่ะ
มาย่ามใดกันมีแต่เอาบักนาวไปกินค่ะบักหลาย
บักนาวอยู่นี่บ่ได้ใส่ยาดอกค่ะ
จังไร
เจ้เพิ่น จัดดอกไม้งามๆเด้อครับพี่น้อง <laughs> ผู้ใดอยากได้ดอกไม้อยากได้หยังก็สั่งเพิ่นได้เด้อ
ไอ้หรอ
เอาเพิ่นรับไป
ผลผลผลตัวอย่างยายจันเพิ่นจัดให้แฟนคลับเพิ่นเบิ่งแหน่
ไปเบิ่งในมือกล้องเปิด
เออเปิดซ่องซ่องเออนี่ล่ะฝีมือเพิ่นนี่
นี่ราคาฝีมือป้าประเทศเพิ่นเฮ็ดเอาเองเพิ่น
เออผู้ใดอยากได้
เพื่อนก็แห้งหก
อยู่ในห้องบ่ยังบ่ดอกไม้
เออ
อยู่ในห้องก็เบิดแล้ว
อ๋อ
บางหันเนี่ยไปขายราชภัฏเบิดแล้วค่ะ
ผู้ใดต้องการดอกไม้ช่องามๆเนาะค่ะ
เออรับปริญญาตรีกับฝีมือเพิ่นนี่ล่ะสิไปขาย
ก็ติดต่อช่องอันช่องนกนาพาแซ่บได้เด้อค่ะดอกไม้ช่องามๆประเทศงามๆประเทศเอาเองเพิ่น
ช่วงนี้ก็บ่มีบ่มีฤดูกาลใดดอกค่ะโควิดมาลงก็ก็เซาซะก่อนเป็นงานอดิเรกค่ะมื้อละช่อสองช่อไปหลังจากเลิกงานค่ะ
เออก็เลยบ่ได้เฮ็ดเนาะ อืม
อร่อยไหม
แซ่บบ่ลูก
อร่อยมาก
แซลมอนคือกินบ่ปากบ่ติง
มากินบักม่วงเป็นอยู่บ่
เออ
อะไรลูก
อะไรรู้สึกทำไมแม่รู้สึกแปลกๆ
หืม
นั่นแหละเอาแก้วมากินสิลูกแก้วน้ำมาลูกกินขวดของวินเนอร์เหลือกินเลยขวดใครขวดเรากินเลยลูกบักเงาะนี่ก็แซ่บๆอาซื้อมาให้นี่บักเงาะบักเงาะอันนี้บักเงาะ
เลย
หาซื้อทุเรียนอยู่เดี๋ยว
นี่เรา
ทุเรียนคือบ่มีเนาะ
มันจะเบิดฤดูมันแหละตัว
พูดแล้วอัน บ่บ่อันช่วงนี้เขาอาจสิบ่เนี่ยเจริญศรีพี่ไปเบิ่งก็ยังบ่อันนั้น
มีอยู่แต่ว่ามันห่างๆมันมันมัน
บ่ค่อยเห็นบ่ครับ
มันมันหน่วยงามๆเลยมันอยากเบิดล่ะ
ช่วงว่าหันนี่อั่น สะถิ่มมาทางอยู่เนาะเขาเจ้าขายอันอยู่ฝั่งใดก็มีบางมื้อสิซื้อแล้วบ่มี
อืม
ก็อย่าลืมอันกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องนกหน้าผ้าแซ่บให้แหน่เด้อค่ะเป็นกำลังใจให้ป้าเพิ่นแหน่เดี๋ยวมื้อหน้าสิให้อันป้านกเพิ่นเล่าประวัติลุงเคียนให้ฟังเนาะค่ะตั้งแต่น้อยๆจนใหญ่จนเฒ่าใหญ่ลุงเคียนมีประวัติแนวใด
ให้บอกอยู่บ่ลุงเคน
เว้าโลด
บอกว่าแต่หน้าที่ดี
ลุงเคียนว่าบ่ได้ดีเด้อแนวบ่ดีอย่าเว้าติ
วินเนอร์อร่อยไหมเออวันนี้แม่แกทอด
เพราะเขาเจ้าก็สิฟังอยู่เด้เนาะเล่าประวัติของลุงเคียนเนาะค่ะเนาะประวัติลุงเคียนเป็นจั่งใดจั่งซั้นจั่งซี้
เพี้ยนกับนาฮักจังซี่ล่ะค่ะ
เอา
เป็นน้องที่นาฮักจังซี่ล่ะมีกันอยู่สองคนนี่ล่ะค่ะบ่ได้ซอยอาศัยเพิ่งพากันก็อาศัยเพิ่นนี่ล่ะผู้เพิ่นเป็นผู้ชายเพิ่นก็แวะมาหาเพิ่นก็มีของมาฝากตลอดนั่นล่ะค่ะบ่ได้ไปหามีแต่เพิ่นมาหาหลานก็คืออยู่ไกลกันเนาะเพิ่นมาส่งลงสีเพิ่นก็มาหานี่ล่ะค่ะมาตลอดพาไปกินหันกินนี่
อะไรไหม
วินเนอร์กัดลงมา
ใช่ไหมไดมอนด์อาเคนพาไปกินบ่อยไหมสุดยอดใช่ไหมยกยกนิ้วมีกดไลค์ขึ้นหรือไลค์ลง
เดี๋ยวโควิดเศร้าอัน
ไปอยู่กับอาเคนไหมไปเลี้ยงหลานไปเลี้ยงน้องน้องนาริตะไปไหม
อาจจะอาจจะพาไปกิน ไปไหมไปหาน้องนาริตะกำลังเป็นตาสั่งได้เดียวนี้
ให้โควิดหายก่อนครับบอกอา
แม่รู้สึกไหมก่อนครับ
เออตอนนี้เรียนอยู่บ้านเรียนอยู่บ้านแม่ก็เปิดเทอมแล้วแม่น่ะ
เปิดแล้วบ่จ้า
เปิดแล้วเขาก็คู่ไปคู่ไปฉีดวัคซีนเบิดแล้วค่ะ
ลุงก็ไปแล้วบ่ในโรงเรียน
ฮะ
ลุงลุงตีก็ไปแล้วบ่
ไปแล้วค่ะ
อ๋อ
คู่อยู่แนวหนาเนี่ยเขาให้ลงทะเบียนฉีดฉีดฉีดยาเบิด
อื ม ค่ะ
บ่ฉีดบ่ได้เห็นบ่
ไม่ได้เพราะเราอยู่แนวหน้าบังคับ
เขาบังคับเลย อืม
บ่บังคับเขาก็ต้องรักษาสังคมเขาต้อง
เป็นตัวอย่างคือว่าล่ะเป็น
แม่นเขาจะต้องเขาต้อง
เดี๋ยว
save เขาต้องรู้ว่าเขาอยู่จุดนั้นเขาต้องทั้งเพิ่นทั้งเฮาล่ะเขาก็ฉีด
จ้า ของ เอฟ ซี ก็สิสงสัยเด้เนาะอันเอื้อยเป็นครูน้องเป็นหยัง
น้องกับเพิ่นเพิ่นเพิ่นบ่ได้มักอาชีพอันทางราชการค่ะได้เคียนกับลุงเคนเพิ่นก็สมองดีอยู่แล้วค่ะเรียนจบปริญญาตรีพุ่นค่ะ
แม่นอยู่เด้อค่ะ อันป้าแจ๋วลืมเว้าสู่ฟัง
เพิ่นจบเพิ่นจบกฎหมายพุ่นเด้อค่ะเพิ่นเพิ่นหั้งบ่เพิ่นบ่มักเพิ่นมักอาชีพ
บ่บ่มักดอกอัน
อิสระค่ะ
ป้าแจ๋วบ่ให้ไปค่ะป้าแจ๋วบ่ให้อันคงบ่ให้ไปเพราะว่าอยู่บ้านก็ก็มีผู้ใดเฮ็ดอันเวียกอันซอยพ่อนะค่ะก็เลยบ่ให้ลุงเคนไปเฮ็ดอิหยังเฮ็ดแต่เวียกนำลุงศรีเนาะค่ะถ้าไปเฮ็ดอันราชการนี่ก็ยากแน่ค่ะ
อร่อยไหมลูก
อร่อยไหม
โอ้แซ่บบ่ปากบ่ติงเลย
กินกินให้หมดนะ
<laughs> เอาซอสไหมล่ะลูกช้อนไอเคียนไอเคียนแกะซอสให้หลานหน่อย
เดี๋ยวอันอาเคียนแวะมาสิให้ซื้อมาให้อีกเพราะว่าเพิ่นส่งสีดูอยู่
ขอบคุณครับอาเคียนมาเลยอาเคียนซื้อมาฝากเลยอยู่ครับ
กินใส่เลย
เอาบ่ขัดติดโควิดอาเคียนกับพาไปกินชาบูแล้วใช่ไหมม่อนม่อนชอบชาบูมีมีกุ้งอะไรนะกุ้งเทมปุระ
เป็นแต่ได้กินง่ายบ่เนาะชาบูเนาะ
บ่ได้กินก็อดเอาสักก่อนครับ
กุ้งเทมปุระกุ้งเทมปุระ
เขายังเปิดอยู่เหรอซุมื้อ
เปิดก็บ่มีคนเข้าดอก
โอ้
เขาเขาให้ห่อกลับบ่บ่มีคนเข้า
เขาบ่ให้นั่งบ่แต่ว่าเขาจำกัดคนจำกัด
นั่งนั่งเว้นระยะห่าง
แต่ว่า
คนแม่นบ่
แม่น
อยู่อุบลเขาให้นั่งเด้
ให้นั่งอยู่แต่จำกัดคน
นั่งอยู่แต่เว้นระยะห่างคือจั่งเฮานี่บ่ได้ออกไปไสก็ก็บ่เป็นหยังสินะกัน
อืม จ้ะ
แต่ว่าอุบลนี่ก็บ่แม่นพื้นที่สีแดงหรอกค่ะก็บ่แดงกันดอก
บ่คือ คือเฮามาเล่นนำกันบ่เป็นหยังดอกเฮามากินนำบ้านนอกนำกันเนาะบ่แม่นคนมาแต่กรุงเทพกรุง
อืม
บ่ได้บ่ได้ไปเสี่ยงทางใดบ่ได้ออกไปไส
ไทย แม่น
บักม่วงอะ
แต่ว่าคุณครูนี่เสี่ยงเพิ่นก็ให้ฉีดยาล่ะฉีดยาแล้ว
อืมแต่พวกพยาบาลสิก็สิได้นี่
ฉีดเบิดค่ะอสมสมฉีดเบิดค่ะเฮาก็ต้อง
ติดเบิดแล้วพวกผู้นำน่ะ ระยะ
save สังคมนำเนาะก็ต้องฉีดนั่นล่ะ
อืมอันนี้มากับบ่ได้จอดไสเด้อค่ะมากับอันเพิ่นธุระมาข้าวเดียวมาธุระ
มาธุระทางเอกบ่ล่ะมาไสเดี๋ยวนี้
หาขายหนังสีจ้ะก็เลยได้แวะมา
ไปก็ไปนำบ้านนอกดอกนำบ้านนอกเขากัน
อืม
ข้างนอกเฮาบ่มีหยังดอก
คันบ่ไปทำมาหากินจะเฮ็ดจั่งใดเนาะคนเฮามันก็
เฮาบ่ แม่น
อืม
คือว่านั่นล่ะต้องใช้ต้องจ่ายเฮาก็ save เจ้าของใส่แมสเอาอร่อยไหมมิน
อัน <laughs> โอ้เผ็ดอยู่บ่
มินเรียกอาแจ๋วกินด้วยเลยกินเลย
เผ็ดอยู่บ่
แมงวันเริ่มมาแล้วลูกเอ้ยหน้านี่แมงวันมันก็หลายเนาะบ้านเฮา
มันมาตอมบักม่วงได้นี่
เออมันก็ตอมบักม่วงธรรมดาค่ะ
เอาชิมเอาแค่ชิม
ซิมดูผมไปปล่อยเองกับมือเนี่ย
บักม่วงป่นบักม่วงป่นซอสของลุงเคนแม่น
สวนนักเรียนแม่นบ่เนี่ย สวนลุงเคนเด้นี่
อืม
ม่วงกดซ้อนสวนลุงเคน
เอาอันนี้ไปอันนี้กันแมงวันตอม
แซ่บเลยค่ะบักม่วงโบราณโบราณเลย
แมงวันตอม
อืม
แซ่บอยู่มันสดนะ
อร่อย
จ้ะ
มากินบักม่วงนำกันเด้อค่ะ
เมื่อกลับบ้านมาโดน
เมื่อข้าวนึงไปหายายได้ไว้ไปเอาเขามากินเขาเพิ่นปลูกไว้
เหนียวดีบ่ งามอยู่บ่เขาอ่ะ
งามอยู่ปลูกไว้ก็เอาไว้ให้ลูกให้หลานกินบัดนี้จนมันนี่เพิ่นว่าไปเอาเขาแน่ว่าซั่นสีมาให้ก็เลยขึ้นไปหาเพิ่นอาทิตย์หน้าก็สิขึ้นไปหาเพิ่นอีกอยู่เพิ่นว่าให้ซื้อมือถือไปให้ซื้อมือถือไปเพิ่นเพิ่นอยากได้แบบเครื่องใหม่เพิ่นอยากเบิ่ง YouTube เบิ่งหยังซี้นะ
อืม
ให้ไดมอนด์ไปเลือกให้เนาะเลือกมือถือให้ยายทอง <laughs> ยายทองจะเห็นหน้าไดมอนด์ไง
หาดีอยู่แต่เนี่ย
พี่เฟิร์สกินไหม
<laughs> มอใดล่ะมอสี่มอสี่ปีนี่บ่หรือมอห้า
พี่เฟิร์สอยู่มไหนมห้าเหรอลูก
ใช่
มห้า เดี๋ยว
มห้าล่ะ
โควิดซาเราค่อยไปหาอาเคนเราขึ้นไปบ้านยายเราก็ไปแวะหาอาเคนนะลูกเนาะ
ไปเยี่ยมไปเยี่ยมน้องนาริตานำเด้อ
เยี่ยมอาเคน เยี่ยมน้องนาริตานำ
พอดีน้องย่างได้
น้องยังน้อยอยู่ก็ว่าอยากไปไกลน้องว่าหน้าน้องอันอันนี้น้องลูกน้องให้ให้อันเชื้อโรคมันซาก็เขายังไปหากัน
ค่ะอันจังไดกะฝากช่องปานกเนี่ยเด้อค่ะ ช่องนกนาพาแซ่บเนาะค่ะ
ค่ะ
ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้กะเอาไว้ซ้ำนี้ก่อนเนาะค่ะ
ครับ
บ๊ายบายลูกสวัสดีครับลูก
ป้าแจ๋วกับลุงเคนกะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีค่
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ะ